ต่อให้เราการเงินดีเราหรือจนถึงเราร่ำรวยแล้วอะมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมีความสุขแบบ100%นะ
อา เนาะ นั่งร้องไห้ในรถเบนซ์ครับ ดีกว่านั่งร้องไห้ข้างถังขยะ
อืม
สวัสดีครับ พบกับผมและคุณลูกผึ้งนะฮะ กับ How to Rich ฮะ รายการ How to be Better ครับ เพราะชีวิตต้องดีขึ้นกว่านี้ฮะ คลิปนี้ครับอัดในปี 2022 นะ เมื่ออันนี้ on air ปุ๊บ ก็น่าจะเป็นปีใหม่พอดี ก็ถือโอกาสนะฮะ คุณลูกผึ้งเนาะ สวัสดีปีใหม่
ค่ะ
แฟนเพจ How to Rich ทุกคนนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ topic ในวันนี้ครับคุณลูกผึ้ง
ค่ะ topic วันนี้นะคะก็จะว่ากันด้วยเรื่องเงินเงินทองทองเลยนะคะเริ่มในต้นปี
โอ้โฮเป็นเรื่องใกล้ตัวนะเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
อา ค่ะ
โอเค ดีเลย ดีเลย
อืม เรื่องของเรื่องคือวันนี้คือการเงินดีนะคะจะมีความสุขจริงหรือคุณเฟิร์สอืม
โอ้โฮ เป็นคำถามที่แบบน่าสนใจนะตอบยากแต่น่าสนใจ
ค่ะ อืม
นะครับ เอาล่ะนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงต้นปี
ค่ะ
ได้มาเสพแนวคิดในการบริหารการเงินนิดนึง สอดแทรกนิดนึงเนาะ
ค่ะ
นิดนึง แล้วก็นำไปปรับใช้
มาเริ่มกันเลยไหม
ดีเลยเข้าเรื่องเลยดีกว่า
มาเริ่มกันเลยเนาะ โอเคมาเริ่มกันด้วยคำถามนี้ก่อนแล้วกันเนาะว่าไอ้การเงินดีเนี่ยนะคะมันคืออะไรนะคะแล้วก็เราต้องหาเงินให้ได้เยอะหรือเปล่านะคะคุณเฟิร์สมีความคิดเห็นว่ายังไงคะสำหรับคำว่าการเงินดี
ครับ โอ้โฮ อันเนี้ยต้องมาปรับความเข้าใจในคลิปนี้เนาะ
อืม ค่ะ
เราจะได้จูนกันติดแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยการเงินดีนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเงินจะต้องเยอะ
ค่ะ อาค่ะ
มันไม่มีข้อกำหนดว่าการเงินดีเท่าไหร่มันถึง
อืม
พอเหมาะนะครับ มันไม่มี ดังนั้นเนี่ยการเงินดีสำหรับผมก็คุณหามาแล้วคุณมีรายรับมากกว่ารายจ่าย
อา
และคุณนำรายรับตรงเนี้ย
ค่ะ
ไปเก็บออม ไปลงทุน ไปซื้อของที่คุณอยากได้ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่มีการเงินที่ดี การที่เรามีแผนการเงินนะฮะ
ค่ะ
การที่เราเนี่ยวางแผนการเงินก็ช่วยได้
อืม
เห็นไหมดีไหม มันเพราะว่ามันช่วยลดความเสี่ยงต่างๆที่เราจะต้องแบกรับไว้
ค่ะ อืมที่ความเสี่ยงที่มันจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตเนาะ
ใช่ เพราะจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่การวางแผนการเงินพอการเงินมันดีปุ๊บ
ค่ะ
คุณก็สามารถแบ่งเงินก้อนนี้ โอเค
อา
ไปใช้ยามฉุกเฉิน
อา
ก้อนนี้จ่ายประกัน
อา
เห็นไหม การทำประกันก็ช่วยลดความเสี่ยงเรา
ค่ะ อืมหรือซื้อของที่เราอยากได้เนาะ
นะ ใช่ เห็นไหม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นรางวัลให้กับตัวเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องเลยเนี่ย อันนี้คือในมุมของผมว่าการเงินที่ดี
ค่ะ
เป็นอย่างไร
อืม
เห็นไหม อันนี้จูนแนวคิดกันก่อนนะครับ
ค่ะตรงนี้นะคะก็เพิ่งเห็นด้วยเลยนะเอาจริงๆเพราะว่าเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ยดูจากสถานการณ์ที่ผ่านมาอย่างโควิดอะคุณเฟิร์ส
อืม อืม
ก็คือแบบถ้าเกิดใครไม่ได้วางแผนการเงินมาดีๆเนี่ยมีแบบว่ามีสิทธิ์แบบมีความเครียดเกิดขึ้นมาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องแบบตกงานอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะหรือว่าแบบว่าธุรกิจต่างๆที่ทำอย่างเงี้ยมันก็ผลกระทบแบบเป็นโดมิโนกันหมดอะใช่ไหมคะ
อืม ใช่ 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 ใครบอกว่าเงินไม่สำคัญไม่จริงครับ ทุกวันนี้ครับ
<chuckles>
เราใช้เงินกันทุกวัน
ค่ะใช
นะ
่
อยู่บ้านเฉยๆครับ ก็ต้องจ่ายค่าไฟแล้ว ค่าน้ำก็ต้องใช้เงิน
อืม
แต่ว่าครับ
ค่ะ
หลายคนเนี่ยก็วางแผนการเงินมาดี
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะชีวิตจะมีความสุขหรือดีขึ้นอย่างไรแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ครับมันจะรู้สึกตอนที่เป็นช่วงวิกฤต
อืม จริงนะคะพอวิกฤตเนี่ยเราจะรู้เลยว่า
นะ ใช่
เฮ้ย คนที่สายป่านยาวมันได้เปรียบกว่านี่หว่าอา
เออใช่การที่เราวางแผนการเงินมาดีมีการเก็บออม
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงวิกฤตครับเราก็ผ่านพ้นมันไปได้
ใช่ ใช่
เนี่ยครับมันจะรู้สึกตอนนี้ <chuckles> ตอนที่ทำมาตลอดสมมุติว่ามีคนหนึ่งก็มีวินัยทางการเงินมา5ปีก็ทำมาเรื่อยๆโอเคก็ไม่รู้สึกอะไรก็ทำมาตลอดแต่ว่ามันรู้สึกตอนว่าเฮ้ย
อือฮึ ค่ะ อา
ทำแบบนี้นะโอ้โฮเราดีใจมากที่เราได้วางแผนการเงินมาดีได้มีการเก็บออม
อืม ค่ะ
สามารถพาครอบครัวผ่านพ้นวิกฤตไปได้
<chuckles>
นะ เออคุณลูกพึ่งเออใช่ใช่ๆ
ก็สบายใจกว่า เป็นเรื่องที่สบายใจกว่าอยู่แล้วเนาะอืม
ใช่ๆอืม ผมก็มองว่ามันก็ช่วยลดความเสี่ยงเนาะเราวางแผนการเงินที่ดีมันก็ช่วยลดความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับไว้
ค่ะ อา
อาคุณลูกพึ่งตรงนี้คิดเห็นว่าอย่างไร
ค่ะ ดังนั้นนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ
อืม ใช่
ถึงแม้ว่าถ้าเราไม่มีจริง ๆ เนี่ยเราก็รู้สึกเครียดนะ มันก็ส่งผลต่อความสุขเราลึก ๆ ใช่ไหม
อาใช่
อา
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะสุขหรือทุกข์มันมีเรื่องเงินด้วยนะ
ค่ะ อา ค่ะ
เออเนาะมันมีเรื่องเงินด้วย
ก็อาจจะโดยอ้อม ๆ เนาะ อะไรอย่างเงี้ย
อาใช่เนาะ
อืม
ผมก็มองว่ามันถูกต้อง
ค่ะ
นะครับถ้าเรียกว่ามันส่งผลโดยตรงก็ได้โดยอ้อมมันก็มีมันมีผลนะแต่ว่าเงินเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความสุขที่มันแท้จริงเสมอไป
อืม อืม
เราเคยพูดคลิปเรื่องการตั้งเป้าหมายไปแล้วว่าอย่าตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นตัวเงินเพราะว่ามันตอบยากนะครับเงินผมถามคุณผู้ฟังเลยนะว่าเงินมันมีที่สิ้นสุดหรือเปล่ามันไม่มีนะ
อืม
ตัวเลขมันเป็นค่า infinity
ค่ะ
ถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยความสุขของเราต้องมีเงินเท่านี้พอไปถึงแล้วปุ๊บมันก็ไม่พอนะเพราะว่าเฮ้ยตัวเลขเงินน่ะมันไม่เห็นภาพแล้วมันนับได้ไม่หมดอะ
ค่ะ อืม
ความสุขของเรามันก็จะต้องไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่มีที่จบสิ้นสักที
อา
อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งว่าเฮ้ยเงินมันก็มันส่งผลโดยอ้อมแต่ว่ามันไม่ใช่100%ของการมีความสุขถูกต้องไหมคุณพึ่งเออ
อา ค่ะ อ้อม ๆ เนาะก็เรียกว่า
ใช่ๆ
ใช่ ตรงนี้พึ่งก็เห็นด้วยเลยนะว่า
อืม
อย่างต่อให้เราการเงินดี เรา หรือจนถึงเราร่ำรวยแล้วอะ
อา
มันก็ไม่ได้แปลว่า มันจะมีความสุขแบบ 100% นะ
เนาะ
เออ
เอออันนี้จริงผมลองคิดย้อนกลับไปนะว่า
อืม
คนที่มีเงินเยอะเนี่ย เขาจะไม่มีความทุกข์เลยเหรอ ไม่จริงนะ
อืม ไม่จริงเนาะ
ไม่จริง
ค่ะ
ไม่จริง
จะเรียกว่าถ้าเกิดเรามีเงินเนี่ย
เออ
คุณผู้ชมหรือว่าคุณเฟิร์สเนี่ย ถ้ามีเงินมากกว่า
อืม
มันมีทางเลือกมากกว่าคนอื่น ๆ อยู่แล้วเนาะ
อาใช่
อย่างพึ่งขอยกตัวอย่างแบบว่า ถ้าคุณเฟิร์สจะไปเที่ยวต่างประเทศ อย่างเงี้ย คุณเฟิร์สก็เลือกได้ว่า คุณเฟิร์สจะนั่งเครื่องบิน หรือจะไปรถ หรือว่านั่งเครื่องบินเนี่ยนั่งแบบไหนล่ะ
อืม
นั่งแบบ Eco ไหม
อา
หรือนั่ง First Class ก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่ๆ
หรือว่าจะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำเราไปขับไปได้เหมือนกันแหละ อาถูกไหม
อืมใช่ๆ
แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราก็เลือกได้อีกว่า เฮ้ย เราจะเอาแบบขับแบบซุปเปอร์คาร์ หรือว่าจะขับแบบ Eco Car ก็ได้ เพราะเรามีเงิน เรามีตัวเลือกมากขึ้น มันทำให้เราได้มีตัวเลือกมากขึ้น เราได้เปรียบคนอื่นในตรงนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่อง
อืมใช่
การเจ็บป่วย การรักษาพยาบาลเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่า เฮ้ย เราจะไปโรงพยาบาลรัฐก็ได้
อืม
ไปเอกชนก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย หรือใช้ประกัน หรือยังไง อย่างเงี้ยก็ได้ เพราะมันทำให้เรามีทางเลือกเพิ่มขึ้นอะคุณเฟิร์สนะคะถ้าพูดถึงการที่เรามีเงิน
อืม
การเงินดี
อา
อา
อาโอเคเมื่อกี้ขอย้อนไปนิดหนึ่ง
อา
ที่เราบอกว่าคนที่มีเงินเยอะ
ค่ะ
จะไม่มีความทุกข์เลยเหรอก็ตอบว่าก็ต้องมีมันเป็นธรรมดาเนาะคนเราก็ต้องมีสุขกับทุกข์แต่ว่าคนที่มีเงินเยอะครับมันจะมีคำหนึ่งที่ตรงมากเลยนั่งร้องไห้ในรถเบนซ์ครับดีกว่านั่งร้องไห้ข้างถังขยะ
อา ค่ะ อืม อ๋อ
<laughs> เนี่ยแต่คือสรุปใจความนิดหนึ่งว่าสรุปแล้วมีเงินไว้ย่อมดีกว่าตรงนี้ก่อนทุกคนจะได้เข้าใจ
อืมค่ะ
เออเนาะเห็นไหมเออว่ะสนุกว่ะ <chuckles> ที่จริงเรื่องเงินเนี่ยมันคุยกันได้เยอะเรื่องการเงิน
ใช่ๆ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
อย่างที่คุณเพิ่งพูดมาเมื่อกี้ครับว่าคนที่มีเงินมากกว่าย่อมดีกว่า
ค่ะ
คนที่วางแผนการเงินมาย่อมดีกว่าคนที่ไม่ได้วางแผน ได้เปรียบกว่าแน่นอนนะครับแต่ฮะ
อืม ค่ะ
มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับว่ามีเงินไว้ย่อมดีกว่านี่ขมวดแล้วก็จดแปะไว้เลยมีเงินไว้ย่อมดีกว่ามาถึงช่วงท้ายครับคุณพึ่งครับสรุปแล้วเนี่ยการเงินดีครับ
อืม ค่ะ
ชีวิตจะมีความสุขขึ้นจริงหรือ
ที่จริงมันก็ไม่ได้สัมพันธ์กันโดยตรงนะคะ
อืม
จะสรุปว่าไม่ได้เลยก็ได้นะ เพราะว่าความสุขเนี่ยมันเกิดจาก มันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ
อา
ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพนะคะ หรือว่า เพื่อนฝูงเนี่ย มิตรภาพที่ดี
อา อืม
กัลยาณมิตรที่ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นครอบครัวเราเองเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของตรงนี้มากกว่าที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขหรือไม่มีความสุข และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
อา
ก็คือความคิดของตัวคุณเอง
อืม
ว่าคุณคิดยังไงนะคะ เขาบอกว่าคนที่มีความสุขหรือคนที่ไม่มีความสุขเนี่ย 2 คนเนี้ยเขามองโลกต่างกันอยู่แล้ว แม้กระทั่งว่าเขาเป็นคนรวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอมาเจอสถานการณ์เหตุการณ์เดียวกันเนี่ย เขาก็มองโลกต่างกัน อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะคะ แบบสถานการณ์โควิด อย่างเงี้ย นายเอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีสม่ำเสมอ ส่วนนายบีเนี่ยมองโลกในแง่ลบเสมอ อย่างเงี้ยค่ะเมื่อ
อืม
2 คนเนี้ยเจอเหตุการณ์เหมือนกันเนี่ย เขาก็จะคิดไม่เหมือนกัน แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะต่างกันอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ สุดท้ายมันก็อยู่ที่มุมมองแล้วก็องค์ประกอบอื่น ๆ ด้วย ส่วนการเงินเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ปัจจัยหนึ่งแบบอ้อม ๆ มากกว่านะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วย
อืมๆเนาะ
แล้วก็หลาย ๆ อย่างด้วยกันเนาะ
โอ้โฮ
อืม
เรียกว่าชัดเจนนะเรียกว่าอย่างงี้ดีกว่าครับคุณผู้ฟังความสุขมันมีหลายมิติ
อา
เพื่อนฝูงอาหาร
ค่ะ
สัตว์เลี้ยงก็สามารถสร้างความสุขให้เราก็ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนมีเงินเข้ามาประกอบ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างงี้ดีกว่านะครับมันแบ่งได้หลายอย่างเท่านั้นเองครับโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับรบกวนกดไลก์กดแชร์กด
อา ค่ะ
Subscribe ครับให้กับ How to Rich คิดให้ถึงล้านครับและถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับรบกวนนะแอดไลน์ How to Rich ตามลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วเมื่อมีคลิปใหม่ผมจะส่งตรงไปที่มือถือคุณคนแรกเลยครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
บาย